สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อหลายคนก็คุ้นๆกันอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าใจแบบถึงแก่นจริง ๆ คือเรื่องกรรมครับ ในมุมมองพุทธปรัชญาเถรวาท เราก็จะดูจากพวกเอ่อเอกสารงานวิชาการ บทบรรยายธรรมต่างๆนะครับ
ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะแกะให้เห็นแก่นแท้เลยว่า กรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องโชคชะตาหรือดวงอะไรแบบนั้น แต่เป็นหลักการที่มันส่งผลกับชีวิตเราจริงๆยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เพราะคำว่ากรรมเนี่ยเอ่อถูกใช้กันบ่อยนะคะ และบางทีความหมายมันก็อาจจะแบบเคลื่อนไปบ้าง การทำความเข้าใจหลักจริงๆเนี่ยจะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของเอ่อการกระทำแล้วก็ผลที่ตามมาได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
งั้นเราเริ่มตรงนี้เลยดีไหมครับว่า จริง ๆ แล้ว กรรมมันคืออะไรกันแน่ครับ เพราะคนทั่วไปพอพูดถึงกรรมมักจะนึกถึงแต่เรื่องร้ายๆ หรือไม่ก็เรื่องในอดีตชาติไปเลย
ค่ะ ถ้าตามหลักพุทธปรัชญาจริง ๆ นะคะคำว่ากรรมเนี่ยแปลตรงๆก็คือการกระทำค่ะ แต่ว่าหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้การกระทำนั้นๆ เป็นกรรมขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเจตนาค่ะ
เจตนา
ใช่ค่ะ ความจงใจความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นๆ คือพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเลยนะคะว่า เจตนาหัมภิกขเวกัมมังวทามิ ก็คือเรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละเป็นกรรม
อ๋อ
ดังนั้นกรรมจริง ๆ มันเป็นคำกลางๆ ค่ะ ไม่ได้หมายถึงแต่เรื่องไม่ดีอย่างเดียว การทำดีโดยมีเจตนาดีอันนั้นก็เป็นกรรมฝ่ายดีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แบบนี้หมายความว่าแค่เราคิดเอ่อคิดไม่ดีกับใครในใจ ถึงจะยังไม่ได้พูดหรือทำอะไรออกมา อันนี้ก็นับเป็นกรรมแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่ากรรมเนี่ยมันแสดงออกได้ สาม ทาง คือทางกายที่เราเรียกว่ากายกรรม ทางวาจาก็วจีกรรม แล้วก็ทางใจคือมโนกรรม
มโนกรรม
ใช่ค่ะ ซึ่งมโนกรรมหรือความคิดนี่แหละค่ะ คือถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย เพราะความคิดมันมักจะนำไปสู่คำพูดแล้วก็การกระทำต่อๆไปค่ะ
ที่น่าสนใจคือพอพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรม คนก็มักจะคิดว่าเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน หรือแบบมีอำนาจอะไรมาดลบันดาล แต่จริง ๆ แล้วมันคือเรื่องของเหตุกับผลล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
กฎแห่งกรรมก็คือกฎแห่งเหตุและผลธรรมดาธรรมดานี่เองค่ะทำเหตุแบบไหนก็ย่อมได้รับผลแบบนั้น คือมันสอดคล้องกับหลักธรรมชาติที่ว่าบุคคลหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือมีอำนาจลึกลับอะไรมาเอ่อมาลงโทษหรือให้รางวัลเรา
แต่ก็มีคำถามเหมือนกันครับว่า เอ๊ะ แล้วทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ยมันอธิบายด้วยกรรมอย่างเดียวเลยหรือเปล่า อย่างเช่นเอ่อเราป่วยเพราะอากาศเปลี่ยน อันนี้มันเกี่ยวกับกรรมไหมครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในทางพุทธศาสนาเนี่ย ท่านอธิบายว่า โลกเราหรือชีวิตเราเนี่ย มันดำเนินไปด้วยกฎธรรมชาติหลายอย่างนะคะ ไม่ใช่แค่กฎแห่งกรรมอย่างเดียว ที่เรียกว่านิยามห้านะคะ
นิยามห้า
ใช่ค่ะ กรรมเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในนั้น คือกรรมนิยามกฎของการกระทำและผลของมัน แต่ก็ยังมีกฎอื่นๆ อีก อย่างเช่น อุตุนิยาม กฎเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศ สภาพแวดล้อม อย่างที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อครับ
หรือพีชนิยาม กฎเกี่ยวกับพันธุกรรม การสืบทอดลักษณะต่างๆ แล้วก็มีจิตตนิยาม คือกฎการทำงานของจิตใจตามธรรมชาติของมันเอง
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเหตุการณ์หนึ่งๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันอาจจะมาจากหลายๆ กฎประกอบกัน ไม่ใช่แค่กรรมอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ อย่างการเจ็บป่วยอาจจะมาจากอากาศเปลี่ยน ซึ่งก็คืออุตุนิยาม หรืออาจจะติดเชื้อโรคมา อันนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับพีชนิยามเรื่องภูมิต้านทาน หรืออาจจะมีเรื่องของกรรมเก่าที่ส่งผลต่อสุขภาพเข้ามาปนๆด้วยก็ได้ คือมันซับซ้อนนะคะ ไม่สามารถชี้ไปที่กรรมอย่างเดียวได้เสมอไป
กลับมาที่เรื่องความคิดหรือมโนกรรมที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ มันส่งผลต่อชีวิตเราแบบเป็นรูปธรรมจับต้องได้ยังไงบ้างครับ
แค่ความคิดเนี่ยนะคะ พลังของจิตนี่ เออมันน่าทึ่งนะคะ คือทุกความคิดทุกคำพูด ทุกการกระทำหรือแม้แต่ประสบการณ์ที่เราเจอเนี่ยค่ะ มันไม่ได้หายไปเฉยๆนะคะ แต่มันเหมือนถูกแบบบันทึกหรือสะสมเอาไว้ในส่วนลึกของจิตเรา
สะสมไว้
ใช่ค่ะ คล้ายๆกับการสร้างร่องรอยหรือความเคยชินขึ้นมาในจิต บางทีอาจจะเทียบเคียงได้กับแนวคิดเรื่องจิตไร้สำนึกในจิตวิทยาสมัยใหม่ หรือถ้าเป็นศัพท์ทางอภิธรรมก็อาจจะเรียกว่าภวังคจิตนะคะ แล้วการสะสมนี่แหละค่ะ ที่มันค่อยๆ ก่อตัวเป็นเอ่อนิสัยบุคลิกภาพของเรา แล้วมันก็มีแนวโน้มที่จะดึงดูดสถานการณ์หรือผู้คนที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราสะสมไว้เข้ามาหาเราด้วยนะคะ
อืม
ลองสังเกตดู คนที่มักจะหงุดหงิดง่าย ขี้โมโห ก็เหมือนจะเจอเรื่องให้หงุดหงิดบ่อยกว่าคนที่มีใจเมตตาอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าสภาวะจิตใจข้างในเรา มันไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่มันมีแรงดึงดูดประสบการณ์ภายนอกเข้ามาหาตัวเราด้วย อืม น่าสนใจมากครับ
ทีนี้เนี่ยการให้ผลของกรรมมันก็มีความซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ได้ผลเลยเสมอไป
ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป
ไม่ใช่ค่ะ บางครั้งกรรมดีหรือกรรมชั่วที่เราทำไปเนี่ยอาจจะยังไม่ส่งผลทันทีก็ได้ เพราะอาจจะมีกรรมอื่น ๆ ที่เราเคยทำไว้ในอดีตที่มันมีกำลังแรงกว่า เข้ามาให้ผลก่อน หรือบางทีก็อาจจะมีกรรมอื่นมาช่วยส่งเสริมให้ผลเร็วขึ้น หรือมาขัดขวางเบียดเบียนทำให้ผลมันช้าลง หรือให้ผลน้อยลงก็มีค่ะ
โห ซับซ้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องของกรรมเก่ากรรมใหม่ที่ส่งผลต่อกันแล้วเนี่ย ปัจจัยภายนอกนะ ปัจจุบันขณะก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่เรียกว่าสมบัติสี่ถ้าเป็นปัจจัยส่งเสริม หรือวิบัติสี่ถ้าเป็นปัจจัยขัดขวาง
สมบัติสี่วิบัติสี่มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีคติคือพวกถิ่นที่อยู่ สภาพแวดล้อม สังคมที่เราอยู่ อุปธิก็คือเรื่องของร่างกาย รูปร่างหน้าตาสุขภาพ กาลก็คือยุคสมัย จังหวะเวลาโอกาสต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือประโยคะค่ะ
ประโยคะ
คือความเพียรพยายามการลงมือทำของเราในปัจจุบันนี้แหละค่ะ
อ๋อ หมายความว่าต่อให้เราเคยทำกรรมดีมา แต่ถ้าปัจจุบันเราแบบขี้เกียจไม่ทำอะไรเลย หรือไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ผลดีที่ควรจะได้มันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดน้อยลง
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยปัจจุบันโดยเฉพาะความเพียรพยายาม หรือประโยคะเนี่ยสำคัญมากจริง ๆ เพราะมันก็คือกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้างอยู่ณขณะนี้เลย และมันสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางชีวิตเราได้ค่ะ
ฟังดูแล้วพอจะสรุปได้ไหมครับว่า กรรมเนี่ยคือการกระทำที่มีเจตนาเป็นหลัก ซึ่งมันก็จะส่งผลตามหลักเหตุและผลแหละ แต่ว่าผลนั้นมันจะมาเมื่อไหร่ยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆอีกเยอะเลย ทั้งกรรมในอดีตกรรมปัจจุบันกฎธรรมชาติอื่นๆ แล้วก็สภาพแวดล้อม จังหวะเวลาด้วย ไม่ใช่เรื่องตายตัว
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ ความพยายามของเราในปัจจุบันนี้เอง
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นแค่ผู้รอรับผลของกรรมเก่าอย่างเดียวนะคะ แต่เราเป็นผู้สร้างกรรมใหม่ในทุกๆขณะจิตเลย การเข้าใจเรื่องกรรมอย่างถูกต้องเนี่ย มันจึงช่วยให้เรามีสติรู้ตัวมากขึ้น
อือฮึ
ละเว้นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็มีความเพียรพยายามในการสร้างปัจจุบันและอนาคตที่ดีนี่แหละค่ะ คือหนทางที่จะนำไปสู่ความสุข ความเจริญทั้งกับตัวเองแล้วก็กับสังคมด้วยค่ะ
อืม ฟังแล้วน่าคิดตามมากเลยครับ ถ้าทุกเจตนาทุกความคิดของเรา มันกำลังก่อร่างสร้างอนาคตของเราอยู่เงียบๆตลอดเวลา แม้ในระดับที่เราอาจจะไม่ทันสังเกต การฝึกสติให้รู้ทันความคิด ความตั้งใจในปัจจุบันของเราเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจที่แบบทรงพลังที่สุดเลยก็ได้ ในการออกแบบชีวิตที่เราต้องการจริง ๆ นะครับ ลองนำไปขบคิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ